ซื้อเสียงมากเลยน้องบอส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า แพ็คของวันนี้แพ็คของ แพ็คของเสร็จแล้วค่อยกินก๋วยเตี๋ยว มาหาได้เปล่าครับ อยากเจอคุย คนนี้บอกบ่ค่อยหูเรื่องไหม บอกแล้วยังบ่ฟังอยู่ บอกบ่ค่อยหูเรื่องนี่ข่อยบอกเจ้าเด้ เซรั่มหน้าใส เซรั่มหน้าใสอยากหน้าใส ฮ้อนไหมเปิดพัดลมก่อนเด้อ